สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 กรกฎาคมนะคะมีอัปเดตเยอะมากนะทุกคน คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนรับสกินฟรีฮีโร่ฟรีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ซึ่งฮีโร่ของเราที่เข้าใหม่จะเป็นฮีโร่ Goverra นะคะ ซึ่งฮีโร่นะคะจะไม่มีขายเดือนกรกฎานะคะ ต้องมาเล่นในกิจกรรม วอลเอ้ย Super Free Pass เอานะคะ แต่ถ้าจะให้ขายเนี่ยก็จะเป็นช่วง สิงหานะคะ ก็จะเปิดขายนะ เดี๋ยวมาดูวิธีเล่นนะคะ กดมาตรงหน้ารวมกิจกรรมนะคะ ทุกคนจะเจอกับกิจกรรม Super Free Pass นะคะ ซึ่ง Super Free Pass อันนี้นะคะ แจก ฮีโร่นะคะ1เกอร์กวีล่านะคะ แล้วก็ 2 จะเป็นสกิน Kaine MVP นะคะ แล้วก็ 3 เหมือนจะมีให้ลุ้นเป็นสกิน Ultimate ด้วยนะ แล้วก็ 4 นะคะจะเป็นสกินฝั่งขวามือนะคะ จะเป็นอลิสอันเลนนะคะ แอดเนสคีร่านะคะ แจกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 8 เดือนสิงหานะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นนะคะ เล่นเหมือน Royal Pass เลย เรามาเก็บแต้มตรงนี้นะคะ กดมาตรงคำว่าภารกิจนะ แล้วเราก็กดรับทั้งหมดไปได้เลยนะคะ ทุกคนนี่ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมีสกินสวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ อันนี้คือเราอัพเลเวลแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเก็บแต้มนะคะ จะมีเล่น 55 กับเพื่อนเล่นโหมดจัดอันดับเล่นแบบส่งไอเทมสกิดปืนคนรวยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เข้ามาเก็บแต้มกันนะคะ คือวิธีเก็บแต้มคือง่ายมากนะ แล้วก็แต่ละเลเวลนะคะ ก็จะมีของรางวัลใหญ่ ๆ เลยแบบนี้นะคะ ถ้าเลเวลที่ 61 นี่คือแจกเป็น ลุ้นสูงสุดสกิน Ultimate นะคะเลเวล 60 นะคะลุ้นสกิน Ultimate นะคะ ทุกคนจะมีเนี่ยก็เลือกเอานะคะว่าคือมันต้องลุ้นอีกทีนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบได้ทุกคนนะ Ultimate นะคะเดี๋ยวเราก็ มากดรับของรางวัลนะคะ ซึ่งมันมี แล้วเราก็จะได้เหรียญแบบนี้นะคะ ซึ่งเหรียญนี้สามารถเอาไปแลก skin Kaine ได้นะคะเดี๋ยวเรากดรับทั้งหมดไปเลยนะคะ นี่แล้วก็ เลเวลที่ 3 นะคะ จะเป็นฮีโร่ Goverra เนี่ยอ่ะ ก็ไล่มาแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเลเวลช่วงที่ 10 กว่าๆก็คือทำให้มันครบแหละทุกคนก็ได้ทุกคนแน่นอนนะคะนี่ อันนี้ของรางวัลก็ตามนี้เลยนะ คือเราพูดไปแล้วนะคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ลง detail อะไรเยอะมากนะคะ นี่อ่ะ นี่เลยโคตรจะอลังการนะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นช่วงเลเวลที่ 51-60 นะคะ จะแจกเป็นเหรียญเยอะหน่อยนะ อันนี้ก็จะเป็นปืนคนรวยอ่ะเอาไปส่งในเกมค่ะ เลเวลที่ 60 นะคะ จะเป็นเปิดเพื่อเลือกรับนะคะ ซึ่งจะมี skin อลิสอันเลนคาเปนี่นะคะ มีไอริอ่ะ เยอะแยะอ่ะทุกคนเนี่ย ก็ตามรูปนี้เลยมีเตียวเซียนอ่ะ แล้วก็เลเวลที่ 67 เอ้ยเลเวลที่ 61 นะคะ จะเป็นกล่องอันนี้นะ จะเป็น กล่องอันนี้นะคะ เปิดเพื่อรับ1 item นะคะ จะมีเหรียญหรือกล่อง skin ถาวรที่เอาไปสุ่ม1 skin สำหรับ skin ultimate นะคะ แต่เราคิดว่าเราอาจจะได้เหรียญละกันทุกคนก็ค่อยลุ้นเปอร์เซ็นต์กันอีกทีนะคะ แต่มีโอกาสได้ skin ทุกคนกันแน่นอนนะคะ ทั้ง skin ทั้งฮีโร่อะและถามเรานะคะว่าพี่ครับแล้วถ้าผมอยากได้ skin Kaine ต้องทำยังไงอะทุกคนมันมีเหรียญนะคะ เหรียญอันนี้จะเป็นชื่อว่าเหรียญ Super Pass นะคะ เก็บเหรียญ Super Pass นะคะ ให้ครบ 40 เหรียญแล้วเอามาแลกตรงนี้นะคะ จะได้เป็น skin Kaine ฟรีนะคะ skin Kaine มีเอฟเฟกนะทุกคนอ่ะเรามีป้ายประกาศด้วย มี skin ปุ่มไหมนะอ่ะ skin ปุ่มเหมือนจะมีนะ skin Kaine นะคะนี่คือมันอัปเดตใหม่ค่อนข้างที่จะโหลดเยอะนิดนึงเน็ตเราก็ช้านะคะ หรือว่าใครที่ไม่อยากแลก skin Kaine นะคะ เอามาแลกเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ จะมีเนี่ย เอามาแลกตรงนี้ได้นะคะ ป้ายสังหารเคนนะคะ ใช้ 25 แต่มันก็ต้องมี skin ก่อนไหมถึงแลกได้ มีเป็นท่าเต้นด้วยแล้วก็ มีแลกเป็นตั๋วสจวตซิกมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราดูกันอีกทีนะว่าจะเป็นยังไง เรากดตรงมุมนี้นะคะ กดเปิดกล่อง ในกิจกรรมเปิดกล่องนะคะ เขาจะมีให้ลุ้นเป็น skin Dimension ด้วยนะทุกคนนี่ ก็คือเดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นกันนะคะนี่ กฎกติกาในเกมนะคะ ก็9 กรกฎาคมถึง 8 สิงหานะคะ สามารถผลิตลอตเตอรี่ได้โดยเข้าร่วมกิจกรรมซุปเปอร์โชว์แต่ละคนนะคะสามารถรับตั๋วลอตเตอรี่ได้สูงสุด 6 ใบ วันจับฉลากลอตเตอรี่คือวันที่ 26 กรกฎาคมก่อนวันจับฉลากนะคะ คุณไม่สามารถ ขูดลอตเตอรี่ได้ หลังจากวันจับฉลากนะคะ ก่อนที่กิจกรรมจะสิ้นสุด ผู้เล่นสามารถจับฉลากลอตเตอรี่ได้ ตั๋วลอตเตอรี่ แต่ละใบนะคะ สามารถขูดได้เพียงครั้งเดียว ลอตเตอรี่นะคะ ใช้สำหรับการจับฉลากเท่านั้นไม่สามารถ ขายในกระเป๋าเป้จะถือว่าเป็นโมฆะหรือสิ้นสุดนะคะแล้วก็ รางวัลพิเศษของลอตเตอรี่นะคะ คือรางวัลทางกายภาพ งง โอเคทุกคนไม่ต้องอ่านแล้วแหละมาเดี๋ยวเรามาอธิบายวิธีการเล่นนะคะ ซึ่งของรางวัลนะคะสามารถเปิดได้วันที่ 26 นะคะ ทุกคนนี่อ่ะ เหมือนก็รางวัลก็แค่แบบ เข้ามาลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนตรงนี้นะคะนี่ ก็จะมีรางวัลพิเศษนะคะ จะมี skin Miracle นะคะนี่1ใน8นี่ก็สุ่มกันอีกทีนะ แล้วก็รางวัลที่2นะคะ จะเป็น Limited นะคะ510 คูปองนะคะ รางวัลที่3จะเป็น ฮีโร่เหมือนเป็น Legend นะคะ ให้เลือกนะ แล้วก็รางวัลที่4นะคะ จะได้เป็น1ใน 19 นะคะ แล้วก็รางวัลที่5จะได้เป็นคูปอง Limited 25 ปอง เดี๋ยวก็มาเปิดกันอีกทีนะคะ ทุกคนสามารถมีโอกาสได้ลอตเตอรี่สูงสุดได้ถึง 6 ครั้งนะคะ เดี๋ยวก็มาเปิดกันอีกทีนะคะ วันที่ 26 กรกฎาคมนี้นะคะ จะเป็นกล่องลอตเตอรี่แบบนี้เลยนะคะ แต่ก็มีให้ลุ้นรางวัล Miracle นะคะ แต่ก็จะมีรางวัลพิเศษเป็น Dimension ด้วยถือว่าค่อนข้างที่จะแจกเยอะเลยแหละทุกคนสำหรับ RoV ก็สำหรับวิธีรับลอตเตอรี่นะคะ ที่เราจะแบบว่าให้สุ่มใช่ไหม มันมีโอกาสเปิดได้แค่ 6 ครั้งต่อ 1 ID นะคะ ทุกคนก็คือเข้ามาตรงนี้นะคะ จะได้เป็นกล่องปริศนา Super Pass นะคะ อันนี้ก็เอาไปเปิดลุ้นกันนะคะ ตอนนี้เราได้มากล่องหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ มันก็จะไล่ไปตามเลเวลนะคะ เลเวลที่ 14 จะเป็น กล่องที่ 2 นะคะทุกคน แล้วมีตรงนี้อีกเลเวลที่ 24 นะคะ จะเป็น กล่องที่ 3 เนาะเลเวลที่ 10เลเวลที่34 นะคะ จะเป็น กล่องที่เท่าไหร่ไม่รู้ไล่ดูกัน <laughs> พูดจนลิ้นพัน พูดจนลืมแล้วเนี่ย ประมาณนี้นะคะสำหรับกล่องซึ่งกล่องนะคะ สามารถเปิดได้วันที่ 26 กรกฎาคมนี้นะคะ ทุกคนกล่องนะคะ เปิดได้วันที่ 26 กรกฎาคมนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมมาลงทะเบียนตรงนี้ด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรม RoV แล้วก็ของฟรีอะไรเนาะคลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นของรางวัลทั้งหมดนะคะที่แจกนะฝากกันกด ติดตามด้วยเด้อ